สวัสดีนะครับ FC พจน์คนยโสนะครับ FC วินิจ ออโต้ซาวด์นะครับ วันนี้นะครับเย็นวันที่ 28 มิถุนายนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเยี่ยมบ้านนะครับ ช่างวินิจกันนะครับ บ้านนะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านช่างวินิจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ หน้าบ้านก็จะสบายนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีใครจอดรถหน้าบ้านนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ ตู้บลูทูธนะครับเพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็ฝาก FC นะครับช่วย สนับสนุนนะครับ เครื่องเสียงของวินิจ ออโต้ซาวด์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามา พาชมนะครับ ตู้บลูทูธนะครับ วันนี้เรามาถ่ายทำกันที่บ้านนะครับ เหมาะสำหรับนะครับเปิดในห้องนะครับ ในสำนักงานต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำหนัก 7 กิโลกรัมนะครับ ก็มีนะครับ volume นะครับเบสนะครับ กลางแหลมตรงนี้นะครับ AUX ได้นะครับ ที่ชาร์จนะครับ มีที่ชาร์จแถมให้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตู้บลูทูธนะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนัก 7 กิโลนะครับ ราคาจำหน่ายนะครับ 5,500 บาทนะครับ 5,900 พร้อมส่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ 5,900 พร้อมส่งนะครับ เอาพร้อมส่งเลยนะครับ ฟังเพลงกันนะครับ เสียงดีมากนะครับ เป็นวงจรคลาสดีนะครับ เสียงลอยๆเลยนะครับ 10-20 เมตรฟังได้สบายนะครับ ไปเที่ยวทะเลนะครับ หรือจะไว้ในรถ ในห้องนอนห้องครัวนะครับ ห้องสำนักงานต่างๆนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ร้านวิดีโอโต้ซาวนะครับ 0969500941 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มี 2 รุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวนะครับ รุ่นใหญ่ให้ชมกัน นะครับรุ่นนี้นะครับ 5,900 พร้อมส่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ โอเคนะครับ นะครับ FC วินิจ ออโต้ซาวด์นะครับ FC พจน์คนยโสนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ ตู้บลูทูธนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหญ่นะครับลำโพง 5 ดอกนะครับ แหลม 2 นิ้ว 2 ดอกนะครับ กลาง 3 นิ้ว 2 ดอกนะครับ แล้วก็เบส 6.5 นิ้ว 1 ดอกนะครับ เป็น3ทางเลยนะครับ เบสกลางแหลมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมี volume นะครับ มีเบสนะครับ มีกลางแหลมแล้วก็ volume เบสนะครับ ปรับความถี่นะครับ frequency เบสนะครับ ตัวปรับความถี่เบสนะครับ AUX นะครับที่ชาร์จนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรามีชาร์จแบตอยู่นะครับ แล้วก็มีเช็คนะครับ เช็คแบตเตอรี่นะครับ เช็คกระแสไฟนะครับว่าใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับ ต้องชาร์จตอนไหนนะครับ ก็จะมีไฟเตือนบอกนะครับ ไฟบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ สวิตช์ปิดเปิดแบบสตาร์ทรถ นะครับ ก็น้ำหนักตัวนี้นะครับ เกือบ 10 กิโลนะครับ 9 กิโลครึ่งนะครับ 9 กิโลครึ่งนะครับ เสียงดีๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ เราเปิดเป็นแนวแดนๆให้ฟังนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ แนวเบสแน่นๆนะครับ กลางใสๆนะครับ ก็แนะนำตัวนี้นะครับ 6,900 บาทพร้อมส่งนะครับ ลำโพง 6.5 นิ้วนะครับ ซับนะครับ 6.5 นิ้วนะครับ 1 ดอกนะครับ กลาง 3 นิ้วนะครับ 2 ดอก แหลมนะครับ 2 นิ้ว 2 ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนัก 9.5 กิโลกรัมนะครับ หิ้วไปไหนได้นะครับ ฟังในห้องนะครับ ที่ทำงานนะครับ ปาร์ตี้นะครับ ริมสระน้ำ ชายทะเลนะครับ หรือจะฟังในรถนะครับ เบสแน่นๆนะครับ เบสดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับเราถ่ายทำที่บ้านนะครับ พร้อมส่งนะครับ 6,900 บาทนะครับ ก็ฝาก FC ด้วยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่วินิจ ออโต้ซาวด์นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ